เรื่อง รักแรกครั้งสุดท้าย
เขียนโดยอิสระแอนชน นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ยี่สิบรักแรกครั้งสุดท้าย ก่อน อะไรนะก่อน นายพรานเดินเข้ามาหยุดยืนดูถาดใส่ดอกไม้แห้งและสมุนไพรใบชาต่างๆซึ่งผมตากเก็บแยกเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ ผมกำลังผสมสูตรชาสมุนไพรพิเศษครับ ก็ไหนบอกว่าไม่สบายไง เมื่อเช้ายังดูเพลียๆอยู่เลยนี่ แล้วนี่หายดีแล้วเหรอ นายพรานยกหลังมือมาแตะหน้าผากผมเบาๆเมื่อเช้าผมตื่นขึ้นมาด้วยอาการเวียนหัวคลื่นไส้จนแทบลุกจากเตียงไม่ได้อาการเบื้องต้นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยอะไรให้มากความเพราะผมรู้โดยสัญชาตญาณว่าผมกำลังจะมีข่าวดีให้นายพรานได้ชื่นใจอย่างแน่นอน ยังไม่หายครับ คงจะอีกนานกว่าจะหาย ผมตอบออกไปแล้วก็นึกถึงอาการอยากเปรี้ยวอยากหวานของตัวเอง กว่าจะพ้นช่วงแพ้ท้องคงกินเวลานานหลายเดือน ถ้ายังไม่หายแล้วเธอจะลุกมาทำอะไรเล่าทำไมไม่นอนพัก เอาอย่างนี้นะดีไหมถ้าวันพรุ่งนี้อาการเวียนหัวคลื่นไส้ของเธอมันไม่ดีขึ้น ฉันจะขับรถพาเธอเข้าเมืองไปหาหมอ ไม่เป็นอะไรครับ ยาหมอฝรั่งสู้ยาสมุนไพรสูตรของคุณย่าไม่ได้หรอก นี่อย่างไรครับเสร็จแล้ว ผมชูถุงชาสมุนไพรซึ่งจัดเตรียมเองให้นายพรานดูจากนั้นจึงใส่มันเข้าไปในหม้อต้มแล้วกรองเอาแต่น้ำชาสีเหลืองอ่อนๆกลิ่นหอมถูกรินเติมใส่ลงไปในถ้วยก่อนที่ผมจะยกขึ้นมาถือเอาไว้ใต้จมูกแล้วสูดดมกลิ่นของมันแล้วจึงค่อยๆจิบอย่างช้าๆกลิ่นหอมอ่อนๆกับรสชาติหวานติดปลายลิ้นนิดๆช่วยให้อาการคลื่นไส้ของผมดีขึ้นบ้าง แล้วของฉันล่ะ นายพรานหันไปมามองหาถ้วยชาของตัวเองท่าทางเหมือนจะน้อยใจที่ผมไม่ยอมรินน้ำชาให้ชานี้สำหรับผมเท่านั้นครับ นายพรานกินไม่ได้ครับ ผมวางชาถ้วยเล็กลงไปบนโต๊ะแล้วหันไปยกขันน้ำเย็นๆส่งมาให้สามีแทน ทำไมเดี๋ยวนี้เธอหวงของกินกับฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้หวงครับ แต่มันเป็นชาบำรุงครรภ์ นายพรานจะกินได้ยังไง ชาบำรุงครรภ์ เดี๋ยวนะแล้วทำไมเธอต้องกินหรือ หรือว่าเธอ นี่ นี่เธอท้อง จริงเหรอเนี่ย ก่อนเธอจะมีลูกให้ฉันเหรอ นายพรานทำตาโตแล้วเหลือกตาก้มลงมามองพุงของผมสลับกับเงยหน้าขึ้นมาหา นายพรานนี่เขารู้สึกช้ากว่าที่ผมคิดเอาไว้เสียอีก ผมวางถ้วยชาในมือแล้วใช้แขนทั้งสองข้างกอดพุงเล็กๆของตัวเอง ไม่ต้องรอให้หมอฝรั่งที่ไหนมายืนยันผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมคิดเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนไม่มีพลาด ก่อนฉันรักเธอที่สุดเลย นายพรานทิ้งตัวลงไปนั่งบนพื้นบ้านแล้วพุ่งมากอดผมเอาไว้แน่น พร้อมกับพรมจูบไปทั่วหน้าท้องแบนๆของผมริบฝีปากหนาฉีกยิ้มกว้างหัวเราะร่าไม่หยุด นายพรานดีใจหรือเปล่าครับเราจะมีลูกกันแล้วนะ <laughs> เฮ้ยดีใจสิดีใจที่สุดเลยเธอรู้หรือเปล่าก่อนว่าการมีลูกเป็นสิ่งที่ฉันฝันมาตลอดเลยนะฉันมีความสุขเหลือเกิน ครับผมก็มีความสุขเหมือนกัน ผมวางมือลงไปลูบเรือนผมเส้นหนาออกหยาบนิดหน่อยของนายพรานมองรอยยิ้มนั้นอย่างมีความสุขรอยยิ้มของนายพรานทำให้หัวใจของผมพองจนคับอก รู้สึกเป็นสุขอย่างเหลือเกินที่ตัวเองสามารถทำให้คนที่รักยิ้มได้แบบนี้ ข่าวว่าผมจะมีละอ่อนน้อยให้นายพรานดังไปทั่วหมู่บ้านอุ้ยโมงถึงขนาดเอาของไปไหว้ผีป่าผีเขา บอกว่าเป็นเรื่องมงคล ทั้งที่ลูกผมยังไม่เกิด เช้าวันถัดมานายพรานพาคนงานผู้หญิงในหมู่บ้านมาให้ผมสองคนบอกว่าเอาไว้ช่วยเหลืองานในบ้านเพราะไม่อยากให้ผมทำงานบ้านแล้วก็กลัวว่าเมียท้องอ่อนจะเหนื่อยเกินไป ก่อนวันนี้เธอกับลูกจะเป็นยังไงบ้างกินอิ่มนอนหลับมีความสุขดีหรือเปล่า นายพรานขยับตัวเข้ามากอดผมมือวางลงไปลูบพุงใหญ่โตอย่างถนอม กินอิ่มแต่นอนไม่ค่อยหลับครับ ลูกของนายพรานดิ้นเก่งเหลือเกินดิ้นแต่ละทีผมละกลัวลูกวิ่งออกมาจากท้องเหลือเกินครับ <laughs> เฮ้ยน่ากลัวจะสนไม่เบาทีเดียวนะ ลูกใครนะ นายพรานก้มลงไปจูบหน้าท้องของผมพร้อมกับลูกรักในพุงยื่นฝ่าเท้าเตะตุ้งออกมาทักทายคนเป็นพ่อ ใครทำก็ลูกคนนั้นแหละครับ เออ ช่วยกันคนละทีสองทีแบบนี้เธอว่าลูกจะเหมือนใครว่าแต่ คืนนี้ยังทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่า นายพรานใช้ปลายนิ้วสากมาสะกิดหัวไหล่ผมเบาๆตั้งแต่ผมตั้งท้องยังไม่เคยมีวันไหนที่บกพร่องในหน้าที่ เรื่องปฏิบัติสามีทำหน้าที่เมียทั้งงานบ้านงานเรือนโดยเฉพาะเรื่องบนเตียงแม้ตัวจะอยู่ห่างแต่คำสอนของคุณย่ายังอยู่ในหัวผมไม่เคยเลือนลางหายไปไหน ขึ้นชื่อว่าผู้ชายหรือผัวจะปล่อยให้นอนเหงาเปล่าเปลี่ยวไม่ใช่เรื่องอันควรเพราะหากผัวอยากแล้วเมียเล่นตัวขัดขืนไม่ให้หากพ่อคุณเกิดคิดจะออกไปทะเลถลายนอกบ้านขึ้นมาเมียเอกอย่างเรามีแต่จะช้ำใจดีไม่ดีเกิดไปติดใจใครข้างนอกจะยิ่งแย่แม้เวลานี้ผมจะท้องแก่ใกล้คลอดก็ใช่ว่าจะอับจนหนทางทำให้ผัวรักผัวหลงไม่ได้ตำรากฤษณากามสูตรเขียนเอาไว้ชัดเจนนอกจากนี้ยังมีวิธีเอาใจผัวฉบับคนท้องพร้อมท่วงท่าทำรักอีกหลายขนานไม่ต้องกลัวว่าผัวจะเบื่อ สำหรับนายพรานไม่มีคำว่าไม่ได้หรอกครับ เธอแน่ใจเหรือว่าลูกจะไม่ไหลออกมาเสียก่อนอะ แล้วนายพรานจะทำจนลูกไหลเลยหรือไงครับ ไม่ไหลขนาดนั้นหรอกน่า ฉันรักของฉันจะทำให้ลูกเมียเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ยังไงกัน ลูกชายคนแรกของผมกับนายพรานเปรียบเสมือนดั่งโซ่ทองคล้องเราสองคนให้รักกันมากขึ้น คุณย่าและคุณอาจารย์รวมไปถึงคุณหญิงใหญ่คุณพลึกและพี่กัน ขึ้นมารับขวัญลูกชายของผมจนถึงเชียงใหม่ ตาหงคิ้วมังกรแขนขาสัดส่วนลักษณะดีวันเดือนปีเกิดย่าดูฤกษ์จับยามผูกชะตาให้แล้วว่าไม่แคล้วเจ้าคุณนายคนไม่อับจนหนทาง ขอบคุณครับคุณย่า เลี้ยงให้ดีเถอะเพราะดูท่าทางจะดื้อเอาเรื่องอยู่นะ คุณย่าเจิมแป้งรับขวัญหลานพร้อมกับมอบกำไลข้อเท้าคู่และแหวนมรกตผูกข้อแขนให้ ส่วนคุณหญิงใหญ่คุณพลึกและพี่กันก็มีของมารับขวัญหลานไม่น้อยหน้าคุณย่า แต่ที่ผมชอบมากที่สุด คงจะเป็นน้ำจิตน้ำใจของคนงานในหมู่บ้าน ที่หอบเอาเครื่องสานเด็กเล่นตุ๊กตาผ้ารูปปั้นช้างม้าวัวควายกับเปลถักด้วยหวายหอบหิ้วมังกรจนเต็มบ้านนั่นมากกว่า แม้จะไม่มีราคาอะไรแต่คนเหล่านี้รักใคร่ดูแลผมเสมือนลูกหลาน ซ้ำบางวันผู้ผู้หญิงคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ยังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาช่วยไกวเปเลี้ยงลูกร้องเพลงกล่อมลูกชายผมด้วย อุ้ยอุ้ยเห็นละอ่อนน้อยหรือเปล่าครับ ผมวิ่งมาจากบ้านเพื่อตามหาลูกชายวัยสี่ขวบซึ่งหายไปจากบ้านตั้งแต่เช้าครั้งแรกคิดว่าแอบหนีมาวิ่งเล่นกับเด็กๆในหมู่บ้านแต่ผมวิ่งไปหาจนทั่วก็ไม่เจอ เออไม่เห็นนะครับคุณกรณ์ตามนายพรานเข้าป่าไปหรือเปล่าครับ เข้าป่าเหรอเฮ้ยสดเหมือนใครเนี่ยเผลอเป็นไม่ได้เลย <laughs> คุณกรณ์ไม่ต้องห่วงหรอกครับละอ่อนน่ะเก่งเหมือนนายพรานฉลาดเหมือนคุณกรณ์เดี๋ยวผมตามเข้าไปดูให้ว่าแอบไปวิ่งเล่นในป่าหรือเปล่าคุณกรณ์ท้องใหญ่แบบนี้รออยู่ที่บ้านดีกว่านะครับวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวละอ่อนก็คลอดก่อนกำหนดพอดี <laughs> อุ้ยโมหัวเราะจนเห็นฟันดำๆแล้วเดินไปจับรถเคลื่อนคันเก่าๆขึ้นมากระทืบขี่ตรงออกไปตามทางเข้าป่า ผมหอบท้องลูกคนที่สามของนายพรานกลับมายืนชะเง้อคอรอฟังข่าวว่าเจ้าลูกลิงตัวเล็กของผมแอบหนีเที่ยวอีกหรือเปล่า แม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่พุทธลูกชายคนโตของผมแอบหนีเที่ยวแต่คนเป็นแม่จะไม่ให้ห่วงก็คงเป็นไปไม่ได้ รถจี๊ปคันใหญ่ของนายพรานขับมาแต่ไกลเห็นฝุ่นแดงๆตีตลบตามหลังมาด้านหน้านั้นก็อะไรดำๆยิ้มยิงเห็นแต่ฟันขาวๆกับลูกตาสองข้างทำเอาผมถึงกับต้องยกมือมาทาบอก คุณพระช่วยตัวอะไรล่ะนั่น แม่พุทธกลับมาแล้ว ก้อนอะไรดำๆมีแขนมีขาวิ่งกางแขนตรงมาทางผม นายพรานนี่มันตัวอะไรกันครับเนี่ย ผมยื่นมือไปค้ำหัวก็ขี้โคลนเอาไว้ไม่ยอมให้วิ่งมากอดผมได้ง่ายๆแม่นี่พุทธเอง ก้อนขี้โคลนสีดำพูดได้ยังกางแขนออกกว้างตะเกียกตะกายพยายามจะเข้ามากอดผม ไม่จริงไม่เชื่อหรอกนี่ลูกลิงที่ไหนบอกมาสินายพรานไปเก็บลูกลิงมาจากไหนครับเอาไปคืนในป่าเลยนะ ผมเอื้อมมือไปจับดึงเส้นผมอ่อนบางซึ่งจับตัวเป็นก้อนแข็งๆแล้วเงยหน้าขึ้นไปมองนายพรานที่ยืนเกาหัวอยู่ด้านหลัง เฮ้ยแม่พุดเองพุดไม่ใช่ลูกลิง <laughs> คงปีนขึ้นไปแอบอยู่ท้ายรถตอนไหนก็ไม่รู้ นี่ถ้าอุ้ยไม่ไปบอกฉันว่าเธอตามหาลูกแล้วก็ ฉันก็คงจะไม่เอะใจตามไปดูว่าลูกแอบหนีไปเล่นกับพวกละอ่อนลูกคนงานในป่า นายพรานขยับมาแล้วยื่นมือมาช่วยคลี่เส้นผมบางซึ่งเต็มไปด้วยโคลนออกจากกัน แม่อุ้มพุทธหน่อย เฮ้ยไม่เอาอะไม่อุ้มเอามาผิดแน่ๆลูกคนที่ไหนจะเป็นก้อนขนาดนี้นายพรานเอาลูกลิงกลับไปคืนในป่าเถอะครับเดี๋ยวแม่มันตามหาลูกไม่เจอ ผมแกล้งว่าให้ก้อนขี้โคลนกับลูกตาสองข้างซึ่งกรอกไปมาอยู่ตรงหน้าผม แม่พูดเองพูดลูกแม่ไงแม่จำพูดไม่ได้เหรอ ลูกชายวัยสี่ขวบของผมยิ้มอวดฟันน้ำนมแล้วใช้มือสองข้างถูกันไปมาเพื่อทำให้ขี้โคลนซึ่งเริ่มจับตัวแข็งๆนั้นหลุดออก มาเป็นก้อนดำปิดปีขนาดนี้ใครจะไปจำได้ยังไงดีซนขนาดนี้เอาก้านมะยมดีไหม แอบหนีไปเที่ยวแบบนี้จะให้แม่ตีที่ไหนล่ะลองบอกมาสิ ผมประคองท้องกลมๆลงไปนั่งคุกเข่าจ้องหน้าเจ้าตัวแสบ ก้านมะยมอีกแล้วเหรอแม่ต้นมะยมมันโกรนหมดแล้วนะแม่เปลี่ยนเป็นเอากิ่งอย่างอื่นดีไหมพุดกลัวต้นมะยมมันจะตายแม่ดูสิมันไม่เหลือกิ่งแล้วนะ ลูกชายวัยสี่ขวบหันคอแหงนขึ้นไปชี้นิ้วไปบนต้นมะยมซึ่งมีแต่ลูกห้อยเป็นพวงโตๆจะหากิ่งหาก้านนั้นแทบไม่มีเพราะถูกผมริดออกมาขู่ลูกชายจนหมด เด็ดมาไม่เคยได้ตีเพราะเห็นตาใสๆแบบนี้เหมือนมองเห็นตัวเองในวัยเยาว์เมื่อครั้งที่ผมดื้อกับคุณย่าไม่ต่างกัน เอ้ยเวรกรรมแท้ๆทำไมดื้อขนาดนี้นะ ตอนเด็กๆแม่ว่าแม่ไม่ได้ดื้อขนาดนี้สักหน่อย ผมวางมือลงไปบนแก้มพองของลูกชายแล้วเช็ดคราบโคลนออกให้จึงพอได้เห็นหน้าลูกบ้าง ตีไปก็เหนื่อยเปล่านะกรพุทธไปอาบน้ำกับพ่อดีกว่านะ ลูกอย่าไปแกล้งแม่เลยนะ นายพรานเดินมานั่งลงแล้วยื่นมือมาจับมือลูกชาย แต่แม่ยังไม่หอมแก้มลงโทษพุทธเลยนะ ลูกชายตัวเล็กเอียงแก้มพองลมเข้าปากจนแก้มป่องยื่นมาตรงหน้าผม เลอะขนาดนี้ใครจะไปหอมลงเล่าไปอาบน้ำแช่ตัวให้แก้มหอมๆก่อนแล้วแม่ถึงจะลงโทษ ผมยื่นนิ้วไปจิ้มแก้มลูกชายเบาๆพร้อมกับตบฝ่ามือลงไปบนก้นเล็กๆเพื่อให้ลูกลิงตัวเปื้อนโคลนเดินตามพ่อไปอาบน้ำ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพุทธกลับมาให้แม่ลงโทษนะครับ ไปอาบน้ำแล้วถูขี้ไคลให้สะอาดด้วยนะไม่อย่างนั้นแม่ไม่ยอมจริงๆด้วย ลูกลิงตัวดำปีเดินไปกระโดดไปตามหลังพ่อเพื่อไปอาบน้ำไอ้ท่าทางแห่งความสำนึกผิดในความดื้อความซนของตัวเองนะอย่าได้หวังว่าจะเห็นสีหน้าแววตาสลดจากพ่อลูกชายของผมเลย เอ๊ะเมื่อก่อนนี้เราดื้อขนาดนี้ไหมนะ เจ้าตัวแสบหลับแล้วเหรอครับ ผมหันไปถามนายพรานซึ่งเดินกลับเข้ามาภายในห้องแล้วมายืนชะโงกหน้ามองเปลนอนของลูกชายคนที่สองวัยขวบเศษซึ่งผมเพิ่งจะกล่อมให้หลับไปเมื่อครู่ หลับแล้วละกว่าจะยอมนอนได้เล่นเอาเหนื่อยทีเดียว ฉันหมดนิทานเสือสมิงลิงป่าพญาวานอนไปหลายเรื่องทีเดียว ก็นายพรานตามใจจนลูกเคยตัวนี่ครับ ผมน่ะลงโทษไม่ไหวแล้วนะครับ พุดซนเหลือเกิน ผมขยับผ้าห่มคลุมให้ลูกชายคนที่สองแล้วดึงเอามุ้งกันยุงลงครอบเปลนอนอีกชั้นจากนั้นจึงเดินไปดึงฉากบังตาเพื่อกันส่วนที่นอนของลูกออกจากเตียงนอนของผมกับนายพรานเพราะเกรงว่าหากคืนไหนลูกตื่นมากลางดึกจะไม่เห็นว่าพ่อกับแม่แอบช่วยกันทำน้องเพิ่มให้ เฮ้ย ไม่สนสิแปลกเธอรู้หรือเปล่าว่าพุดหน่ะเหมือนใคร นายพรานล้มตัวลงไปนอนบนเตียงพร้อมกับอ้าแขนดึงผมเข้าไปกอด นายพรานว่าพุดซนเหมือนผมเลยครับ เอ้ยก็ใช่นะสิ เธอรู้หรือเปล่าทุกครั้งเวลาฉันเห็นหน้าลูก ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันได้กลับไปเห็นเธอเมื่อตอนยังเด็กๆตอนนั้นเธอเองก็ซนอย่างกับลิงไม่ได้ต่างกันเลยสักนิดเดียว เป็นกรรมที่ผมเคยแกล้งคุณย่ากับคุณอาจารย์แน่ๆเลย <laughs> ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่เห็นซนแบบนั้นแต่ผู้ฉลาดมากเลยนะรู้ความทุกอย่าง ฉันไม่มีปัญหาอะไรเลยถ้าลูกจะซนแบบนี้ขอแค่เขามีความสุขสนุกกับสิ่งที่ทำเท่านี้ก็พอแล้ว นี่ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าหากเจ้าตัวเล็กในเปลนั่นวิ่งได้เมื่อไหร่ ผมคงวิ่งตามลูกๆไม่ทันแน่แล้วยังเหลือในพุงผมอีกหนึ่งคนสามหนุ่มสามหน่อจะปวดผมขนาดไหนก็ไม่รู้ ฉันเห็นเธอบ่นว่าเลี้ยงลูกเหนื่อยแต่เธอก็ไม่อยากจะห้ามปรามขัดใจเวลาที่ฉันอยากมีลูกเลยนะ ก็มันเป็นความสุขของนายพรานนี่ครับ อีกอย่างเด็กๆก็คงซนได้อีกไม่กี่ปีพอโตขึ้นเดี๋ยวก็เลิกซนไปเอง ผมเอนหลังลงไปนอนอิงไหล่ของสามีมือสองข้างลูบลงไปบนหน้าท้องตึงของคนอายุครรภ์เจ็ดเดือน แม่ลิงกับลูกลิงทั้งสามเหรอ <laughs> ฉันว่านะต้องรออีกหลายปีหรืออาจจะต้องรอให้ลูกแต่งงานมีครอบครัวหมดแล้วถึงจะเลิกดื้อ เพราะขนาดเธอจนป่านเนี่ยฉันก็ยังเห็นเธอแอบปีนต้นไม้เป็นลิงอยู่เลยนะ <laughs> นายพรานปล่อยเสียงหัวเราะออกมาอย่างร่าเริง พร้อมกับดึงกอดผมไปด้วย นายพรานว่าผมเป็นลิงเหรอ ถ้าเธอกับลูกๆเป็นลิงกันหมด ฉันก็ต้องเป็นลิงด้วยอีกคนสิ จริงไหม ฉันเป็นได้ทุกอย่างเลยนะที่เธออยากให้ฉันเป็น อย่าลืมสิกร เธอคือทั้งหมดในชีวิตฉัน รักแรก รักเดียว และก็เป็นรักสุดท้าย แม่ลิงน้อยของฉัน นายพราน นี่ ผมก็รักนายพรานนะครับ ฉันก็รักเธอนะกร ขอบคุณที่ซนจนทำให้เราได้เจอกันนะ จบบริบูรณ์ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ yeah ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio